คุณเคยสงสัยไหม ว่าคนสำเร็จเขาทำอะไรทุกวันที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป วันนี้ผมจะเผย ห้า ความลับที่คนสำเร็จทำทุกวัน ซึ่งถ้าคุณเริ่มทำตาม ชีวิตคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เตรียมตัวจดจำและลงมือทำ เพราะสิ่งเล็กๆ ที่พวกเขาทำทุกวันนี่แหละ คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริง คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง หนึ่ง เริ่มวันด้วยวินัยและความตั้งใจชัดเจน คือกุญแจสำคัญที่คนประสบความสำเร็จ ใช้เป็นพื้นฐานของชีวิต เพราะวินัยไม่ใช่แค่การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆ หรือยึดติดกับกฎระเบียบเพียงอย่างเดียว มันคือการสร้างกรอบให้ตัวเองดำเนินชีวิตอย่างมีทิศทาง แม้ในวันที่เหนื่อยล้า แม้ในวันที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน วินัยช่วยให้คุณตื่นเช้ามาพร้อมกับความชัดเจนในสิ่งที่ต้องทำ มันเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นการกระทำ และการกระทำนั้นเอง คือสะพานที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเป็นอีกพลังที่สำคัญ มันไม่ใช่แค่ความปรารถนา แต่เป็นการยืนยันกับตัวเองว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหน คุณจะไม่ละทิ้งเส้นทางที่เลือกไว้ ความตั้งใจที่ชัดเจนจะเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้คุณไม่สับสนในความวุ่นวายรอบตัว มันช่วยให้คุณแยกแยะสิ่งที่สำคัญจากสิ่งที่ไร้ค่า และโฟกัสไปที่สิ่งที่จะสร้างชีวิตที่คุณต้องการ การมีความตั้งใจที่แน่วแน่ เปรียบเสมือนการมีเข็มทิศที่ชี้ทาง แม้คุณจะเผชิญพายุหรือความมืด เมื่อคุณเริ่มวันด้วยวินัยและความตั้งใจ ความคิดของคุณจะไม่โดนแรงกระตุ้นจากความขี้เกียจ หรือสิ่งล่อใจรอบตัวครอบงำ คุณจะกลายเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง มากกว่าการปล่อยให้สถานการณ์กำหนดทิศทางของคุณ การทำงานอย่างมีวินัยทำให้คุณสร้างระบบชีวิตที่มั่นคง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นผลสะสมของการกระทำเล็กๆ ในแต่ละวัน ซึ่งหลายคนมองข้าม แต่คนสำเร็จเข้าใจดีว่า ความยิ่งใหญ่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในทางจิตวิทยา การเริ่มวันด้วยวินัยและความตั้งใจชัดเจน ช่วยให้สมองปรับตัวเข้าสู่โหมดที่พร้อมทำงาน มีสมาธิและตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ความคิดที่มั่นคงและชัดเจน จะลดความลังเลและความกลัว ทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าแม้เจออุปสรรค การตื่นเช้าและเริ่มต้นด้วยกิจกรรมที่มีคุณค่า เช่นการวางแผนวันนี้ หรือทำสิ่งสำคัญก่อน จะทำให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น รู้สึกมีพลัง และพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทาย วินัยและความตั้งใจสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จในแต่ละวัน มันจะเป็นการสะสมความเชื่อว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใด คุณก็สามารถเอาชนะได้ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลของความสม่ำเสมอ และการยืนยันตัวเองอย่างต่อเนื่อง การเริ่มวันด้วยความตั้งใจชัดเจน คือการส่งสัญญาณให้จิตใต้สำนึกรับรู้ ว่าคุณมุ่งมั่นที่จะเติบโต และไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก หลายคนมองว่าการมีวินัย และความตั้งใจเป็นเรื่องยาก แต่ความจริงคือการฝึกฝนทุกวัน จะทำให้มันกลายเป็นนิสัย อุปสรรคที่เคยทำให้คุณถอยหลัง จะไม่สามารถหยุดคุณได้อีกต่อไป เพราะความชัดเจนในจุดหมาย และวินัยในการกระทำทำให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณจะเริ่มเห็นชีวิตในมุมที่แตกต่าง มองทุกความท้าทายเป็นโอกาส และทุกความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทุกวันคือก้าวเล็กๆ ที่ก่อร่างสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ คนสำเร็จรู้ว่าการเริ่มวันด้วยวินัยและความตั้งใจ ไม่ได้สร้างความร่ำรวยหรือชื่อเสียงโดยตรง แต่สร้างสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความสามารถในการควบคุมชีวิตตัวเอง การตัดสินใจได้อย่างชัดเจน การใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และการเดินหน้าอย่างมั่นคงสู่เป้าหมายที่แท้จริง นี่คือความลับที่แท้จริงของความสำเร็จ ที่ไม่ขึ้นอยู่กับโชคหรือพรสวรรค์ แต่ขึ้นอยู่กับการตื่นขึ้นมาทุกวัน และเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นหรือยกย่อง เมื่อคุณเริ่มวันด้วยวินัยและความตั้งใจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพลังภายในตัวคุณจะถูกปลุกขึ้นมา คุณจะรู้สึกถึงความเชื่อมั่น ความสามารถในการเปลี่ยนแปลง และความมุ่งมั่นที่ไม่อาจสั่นคลอน ความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคชะตา แต่เกิดจากการเลือกตัดสินใจทุกวัน การมีวินัยและความตั้งใจทำให้คุณสร้างชีวิตที่คุณฝันถึงได้จริง และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเล็กๆที่คุณทำทุกวัน จะก่อร่างเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จนคุณรู้ตัวอีกที ชีวิตของคุณก็ได้ถูกสร้างขึ้นมา อย่างที่คุณตั้งใจตั้งแต่แรกเริ่ม ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ อยากเห็นความสำเร็จที่แท้จริง อยากเป็นคนที่ไม่ถูกพัดพาไปตามกระแส แต่เป็นคนที่สร้างเส้นทางตัวเอง สิ่งที่คุณต้องทำคือเริ่มวันของคุณด้วยวินัย และความตั้งใจที่ชัดเจน ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง มองทุกวันเป็นโอกาสใหม่ที่จะเข้าใกล้เป้าหมายของคุณ และเชื่อเถอะว่าการตื่นเช้ามาพร้อมความตั้งใจนั้น คือความลับที่ทำให้คนธรรมดา กลายเป็นคนที่ไม่ธรรมดาในที่สุด สอง ลงทุนกับตัวเองก่อนใคร เป็นความลับที่คนสำเร็จเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้น เพราะการลงทุนนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินทองหรือทรัพย์สิน แต่คือการลงแรงเวลา ความรู้ และพลังใจ เพื่อพัฒนาตัวเองให้แข็งแรงและมีคุณค่าเหนือใคร การที่คนประสบความสำเร็จเลือกที่จะเรียนรู้ ลงมือทำ และปรับปรุงตัวเองก่อนใคร ทำให้พวกเขามีความได้เปรียบที่ไม่อาจมองเห็นจากภายนอก คนที่ลงทุนกับตัวเองก่อนใคร จะสร้างทักษะ ความรู้ และความเข้าใจในโลกที่ลึกซึ้งกว่าคนอื่น พวกเขาไม่รอให้โอกาสมาเยือน แต่สร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวเอง การอ่านหนังสือ เรียนคอร์ส ลงมือทำโปรเจกต์ และสำรวจสิ่งใหม่ๆ คือการเก็บสะสมทุนชีวิตที่ไม่มีใครขโมยได้ ความรู้และทักษะที่คุณสร้างขึ้นเอง จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันทำให้คุณเติบโตอย่างมั่นคง และพร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย เมื่อคุณลงทุนกับตัวเองก่อนใคร คุณจะเข้าใจคุณค่าของเวลาและโอกาสมากขึ้น คนที่รอให้สิ่งต่างๆมาถึง มักพลาดไปกับความช้าและความลังเล แต่คนที่เลือกลงแรงกับตัวเองตั้งแต่ต้น จะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้เร็วกว่าคนอื่น พวกเขาไม่เพียงแต่พัฒนาความสามารถของตัวเอง แต่ยังสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่น ว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความยากลำบาก และประสบความสำเร็จได้จริง การลงทุนกับตัวเองก่อนใคร ยังหมายถึงการให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจ การสร้างนิสัยที่ดี การฝึกวินัย การฝึกความคิดเชิงบวก และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่า ทรัพย์สินหรือโอกาสที่เข้ามาจะไม่มีค่า หากตัวเองไม่พร้อมที่จะรับมือ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากการที่คุณเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่โอกาสจะมาถึง คนที่ลงทุนกับตัวเองก่อนใคร มองทุกความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทุกความยากลำบากเป็นการฝึกฝน ทุกเวลาที่ใช้พัฒนาตัวเอง เป็นการสร้างอนาคต พวกเขารู้ว่าอนาคตไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชค แต่เกิดจากการลงทุนในสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด นั่นคือการสร้างตัวเอง ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ในโลกที่การแข่งขันสูงและทุกคนเร่งรีบ คนที่ประสบความสำเร็จ จึงเลือกที่จะลงทุนกับตัวเองก่อนเสมอ เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่จะทำให้ชีวิตแตกต่างอย่างชัดเจน ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่เพียงรอดชีวิต แต่เติบโต และชนะในเกมชีวิต การลงแรงกับตัวเองก่อนใคร คือความลับที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่ไม่ธรรมดา และทุกก้าวที่คุณทำวันนี้ คือการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทน ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต สาม รักษาสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่คนประสบความสำเร็จ เข้าใจลึกซึ้งกว่าที่หลายคนคิด เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ หรือโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความต่อเนื่องในการสร้างพลังทั้งกายและใจ ร่างกายที่แข็งแรงไม่ใช่เพียงการมีความฟิตหรือรูปร่างที่ดี แต่เป็นพลังงานที่พร้อมลุยงานที่ยากลำบาก การทำงานหนัก การคิดเชิงกลยุทธ์ และการตัดสินใจที่เฉียบคม ต้องอาศัยร่างกายที่พร้อมและมีสมดุล การพักผ่อนเพียงพอ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารที่ดีต่อร่างกาย คือการลงทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่คนสำเร็จไม่มองข้าม จิตใจที่เข้มแข็งและสมดุลก็สำคัญไม่แพ้กัน คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่า ความเครียด ความกังวล หรือความไม่มั่นคงทางอารมณ์ สามารถทำลายความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจได้ง่าย ความสงบและความชัดเจนในใจทำให้คุณสามารถมองสถานการณ์อย่างรอบคอบ และตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ การฝึกสมาธิ การทำจิตใจให้สงบ การจัดการอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก และความท้าทายที่เข้ามา เมื่อร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาพที่พร้อมเต็มที่ ทุกความคิดและการกระทำจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่รักษาสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ จะไม่ถูกเหนื่อยล้า หรือความเครียดครอบงำ พวกเขาสามารถรับมือกับความท้าทายที่ซับซ้อน และแรงกดดันได้ดีกว่าคนอื่น การมีพลังงานที่สม่ำเสมอทำให้สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ยืนหยัดอยู่ในเส้นทางความสำเร็จ โดยไม่ถอยหลังแม้จะเผชิญความยากลำบาก และสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง การรักษาสุขภาพกายและใจ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของวันนี้ แต่เป็นการสร้างรากฐานสำหรับอนาคต ทุกการดูแลตัวเองจะสะสมเป็นพลังชีวิตที่ไม่สามารถลบเลือนได้ การนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายมีแรง การทานอาหารที่ให้พลัง และการฝึกจิตใจให้สงบ คือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และวิกฤตได้อย่างมั่นคง คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจดีว่า หากร่างกายอ่อนแอหรือจิตใจฟุ้งซ่าน ผลลัพธ์และความสามารถในการสร้างความสำเร็จจะลดลงอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จที่ยั่งยืน ไม่ได้เกิดจากความเร่งรีบหรือความดื้อรั้น แต่เกิดจากความต่อเนื่องและการดูแลตัวเองอย่างรอบด้าน คนที่รักษาสุขภาพกายและใจ จะมีความสามารถในการรับมือกับความเครียด มีพลังในการสร้างสรรค์ และมีความอดทนต่อความล้มเหลวและความยากลำบาก พวกเขารู้ว่าการสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการมีร่างกายและจิตใจที่พร้อม การลงทุนในตัวเองผ่านสุขภาพ จึงเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด และยั่งยืนที่สุด เมื่อคุณมีสุขภาพกายและใจที่สมดุล คุณจะสามารถจัดลำดับความสำคัญ ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และโฟกัสไปที่เป้าหมายที่แท้จริง ได้อย่างเต็มที่ คุณจะไม่เสียพลังไปกับสิ่งเล็กน้อย หรือความเหนื่อยล้าที่ไม่จำเป็น การทำให้ร่างกาย และจิตใจแข็งแรงและสงบ เป็นเหมือนการสร้างอาวุธลับ ที่จะทำให้คุณเดินบนเส้นทางความสำเร็จ ได้มั่นคงและต่อเนื่อง แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและแรงกดดัน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเข้าใจดีว่า การรักษาสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ คือพื้นฐานของทุกความสำเร็จ ทุกความฝัน ทุกเป้าหมาย ทุกความสามารถที่ก้าวไปข้างหน้า จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากร่างกายและจิตใจไม่พร้อม การออกกำลังกาย การพักผ่อน และการฝึกจิตใจ ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างชีวิตที่ทรงพลัง และเต็มไปด้วยพลังบวก การเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ คือการสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน สี่ ทำสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วน คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจลึกซึ้งว่า การทำสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วนนั้น เป็นกุญแจที่ทำให้ชีวิต และงานของพวกเขาก้าวหน้าอย่างมั่นคง เพราะสิ่งเร่งด่วนมักเป็นสิ่งที่ดึงความสนใจของเราเข้าหา และสร้างความตื่นตัวชั่วคราว แต่ไม่ได้สร้างคุณค่าที่แท้จริงในชีวิต การปล่อยให้สิ่งเร่งด่วนครอบงำ จะทำให้เราเหนื่อยแต่ไม่ก้าวหน้า และทำให้โอกาสที่สำคัญหลุดมือไป การเลือกทำสิ่งสำคัญก่อน คือการให้ความสำคัญกับสิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์ระยะยาว และผลักดันชีวิตให้ไปข้างหน้าอย่างแท้จริง คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่าการทำสิ่งสำคัญก่อน ช่วยให้พวกเขาควบคุมชีวิตได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เหตุการณ์ หรือความต้องการของผู้อื่นกำหนดเส้นทางของตัวเอง พวกเขาโฟกัสกับสิ่งที่จะสร้างอนาคต การตัดสินใจทำสิ่งสำคัญก่อน ทำให้พลังงาน ความคิด และเวลาของพวกเขามุ่งไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง การทำงานที่มีคุณค่าและมีความหมาย ย่อมให้ผลตอบแทนมากกว่าสิ่งที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ เพราะสิ่งสำคัญคือรากฐานของความสำเร็จ และความพึงพอใจในชีวิต เมื่อคุณเลือกทำสิ่งสำคัญก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญ และตัดสินใจ อย่างมีวิสัยทัศน์ คนที่ทำเช่นนี้ จะไม่ถูกรบกวนด้วยความเร่งรีบ หรือแรงกดดันจากสิ่งรอบตัว พวกเขารู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องต้องทำทันที และไม่ใช่ทุกเรื่องที่ด่วนคือเรื่องสำคัญ การตระหนักถึงความแตกต่างระหว่าง สิ่งสำคัญและสิ่งเร่งด่วน ทำให้พวกเขาสามารถสร้างชีวิตที่มีคุณค่า และก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง การทำสิ่งสำคัญก่อน คือการลงทุนเวลาและพลังงานที่ให้ผลตอบแทนยั่งยืน คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจด้วยว่า การทำสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วน ช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิ ความเครียดจากงานด่วนที่ไม่จำเป็นจะลดลง เพราะพวกเขาได้ทำสิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์ที่แท้จริงแล้ว การโฟกัสไปที่เป้าหมายสำคัญ ทำให้ทุกการกระทำมีความหมาย และสร้างความมั่นใจว่าแต่ละวันที่ผ่านไปไม่ได้สูญเปล่า การลงมือทำสิ่งสำคัญก่อน คือการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และไม่ปล่อยให้ความวุ่นวายของสิ่งเร่งด่วน ทำลายความก้าวหน้า ในชีวิตประจำวัน สิ่งสำคัญอาจเป็นการพัฒนาตัวเอง การวางแผนเพื่ออนาคต การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า หรือการลงมือทำสิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์ในระยะยาว ขณะที่สิ่งเร่งด่วน มักเป็นงานที่ต้องทำทันทีแต่ไม่ได้สร้างคุณค่า การทำสิ่งสำคัญก่อน จึงเหมือนการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ชีวิต และการงานของคุณ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเลือกทำสิ่งสำคัญ จะสะสมเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน คนที่ประสบความสำเร็จมักพูดถึงความสม่ำเสมอ และความต่อเนื่อง การทำสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วนทำให้ทุกวันของพวกเขาเต็มไปด้วย ความก้าวหน้าและการเรียนรู้ พวกเขาไม่ปล่อยให้เวลาหมดไป กับสิ่งเล็กน้อยที่ฉุดรั้งความฝัน การให้ความสำคัญกับสิ่งสำคัญ เป็นเหมือนการให้เกราะป้องกันชีวิตต่อความวุ่นวาย และแรงกดดันจากภายนอก การเลือกทำสิ่งสำคัญก่อน คือการสร้างเส้นทางชีวิตที่ชัดเจนและมั่นคง เมื่อเวลาผ่านไป คนที่ทำสิ่งสำคัญก่อน จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนในชีวิต การตัดสินใจที่เฉียบคม และการจัดลำดับความสำคัญ อย่างมีวิสัยทัศน์ทำให้พวกเขาก้าวหน้าเหนือผู้อื่น ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการเลือกทำสิ่งที่สร้างคุณค่าอย่างต่อเนื่อง การทำสิ่งสำคัญก่อน คือความลับของคนสำเร็จที่ไม่ถูกสอนในหนังสือ แต่เกิดจากการสังเกตและการลงมือทำจริง เมื่อคุณเริ่มฝึกทำสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วน คุณจะเริ่มเห็นชีวิตเปลี่ยนไป คุณจะไม่เหนื่อยล้ากับเรื่องไร้ค่า และสามารถมุ่งไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นใจ ทุกก้าวที่คุณทำจะมีความหมาย ทุกความพยายามจะก่อเกิดผลลัพธ์ และคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่ในมือคุณเอง การทำสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วน คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืน ห้า ทบทวนและปรับปรุงทุกวัน คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจลึกซึ้งว่า การทบทวนและปรับปรุงตัวเองทุกวัน เป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่างชีวิตที่ธรรมดาและชีวิตที่ยิ่งใหญ่ การทบทวนไม่ใช่เพียงการมองกลับไปว่า วันนี้ทำอะไรผิดพลาด หรือสำเร็จอะไรบ้าง แต่เป็นการสังเกตและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง การปรับปรุงตัวเองทุกวันคือการใช้บทเรียนที่ได้มา เปลี่ยนความคิด ทัศนคติ และการกระทำให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง คนที่ไม่หยุดทบทวนจะไม่รู้ว่าตนเองอยู่จุดไหน ไม่รู้ว่าต้องพัฒนาอะไร และมักจะวนอยู่กับความผิดพลาดเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การทบทวนและปรับปรุงทุกวัน เป็นเหมือนการสร้างระบบความสำเร็จในชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จใช้เวลาเหล่านี้ เพื่อสังเกตความคิดและการกระทำของตัวเอง อย่างตรงไปตรงมา พวกเขาไม่หนีจากความจริงหรือข้อผิดพลาด แต่เลือกเผชิญหน้าและเรียนรู้จากมัน การทบทวนทำให้เกิดความชัดเจนว่าอะไรสำคัญ สิ่งใดต้องปรับปรุง และสิ่งใดที่ทำได้ดีแล้ว การปรับปรุงต่อเนื่อง คือการเปลี่ยนความรู้สึกผิดพลาดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนข้อจำกัดให้เป็นโอกาส ทุกวันที่คุณทบทวนตัวเอง คือการสร้างความเข้าใจลึกซึ้งในชีวิต การตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้ทำอะไรแล้วที่จะทำให้พรุ่งนี้ดีกว่า สิ่งใดที่ทำให้เสียเวลา สิ่งใดที่ทำให้เติบโต และสิ่งใดที่สามารถทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของชีวิตอย่างชัดเจน คนที่ประสบความสำเร็จใช้เวลานี้เพื่อปรับแนวทาง ปรับพฤติกรรม และสร้างนิสัยที่แข็งแรง ทุกวันคือการสะสมความเก่งและความสามารถใหม่ การทบทวนและปรับปรุงทุกวัน ยังช่วยให้จิตใจเติบโตและเข้มแข็ง การเผชิญหน้ากับความจริง และรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง สร้างความเชื่อมั่นว่า คุณสามารถแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดและเติบโตได้ คนที่ไม่หยุดปรับปรุงจะคงอยู่กับความสะดวกสบาย และความชินชาต่อความผิดพลาด แต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่า การยอมรับและปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง คือหลักฐานของความมั่นคงและความก้าวหน้า การปรับปรุงตัวเองทุกวันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการทำสิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่อง เช่นการเรียนรู้สิ่งใหม่ การพัฒนาทักษะ การจัดการอารมณ์ หรือการปรับทัศนคติ ทุกสิ่งเล็กๆที่ทำทุกวัน สะสมเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจดีว่า การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย แต่ทำต่อเนื่องยาวนาน จะสร้างความได้เปรียบที่เหนือชั้น กว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ไม่ต่อเนื่อง การทบทวนและปรับปรุงทุกวันช่วยให้คุณไม่หลงทาง และไม่เสียเวลาในสิ่งที่ไม่สำคัญ คุณจะเห็นความก้าวหน้าแม้ในวันที่เหนื่อยล้า และมีความมั่นใจว่าแม้เกิดข้อผิดพลาด ก็สามารถแก้ไขและปรับปรุงได้ทันที ทุกวันคือโอกาสที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น ทุกบทเรียนคือก้าวเล็กๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คนที่ประสบความสำเร็จใช้แนวทางนี้อย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นนิสัยที่เปลี่ยนชีวิต เมื่อเวลาผ่านไป คนที่ทบทวนและปรับปรุงตัวเองทุกวันจะสร้างชีวิตที่แข็งแรง มีเป้าหมายชัดเจน และสามารถเผชิญกับความท้าทายได้อย่างมั่นคง พวกเขาไม่ปล่อยให้ความผิดพลาด หรือความล้มเหลวทำให้หยุดชะงัก การปรับปรุงตัวเองทุกวันคือการยืนยันว่า คุณมีอำนาจในการควบคุมชีวิต และสร้างผลลัพธ์ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนต่างเข้าใจดีว่า การเติบโตอย่างต่อเนื่อง เกิดจากความตั้งใจที่จะเรียนรู้ ปรับปรุง และทำให้ดียิ่งขึ้นทุกวัน การทบทวนและปรับปรุงตัวเองทุกวัน คือความลับที่ทำให้ชีวิตของคนธรรมดา กลายเป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดา มันเป็นการสร้างความเข้าใจลึกซึ้งในตัวเอง เป็นการสร้างนิสัยที่ทำให้คุณ มีความสามารถในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และเป็นการสะสมพลังที่จะก้าวผ่านอุปสรรคทุกชนิด คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่า ทุกการปรับปรุงเล็กๆ ที่ทำทุกวัน คือการสร้างรากฐานสำหรับความยิ่งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความสำเร็จไม่ได้มาเพียงเพราะโชค แต่เกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำทุกวัน เริ่มทำตามห้าความลับนี้วันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ คุณจะเห็นว่าชีวิตค่อยๆ เปลี่ยนไป แบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ทุกวันคือโอกาสที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จของตัวเอง และเชื่อเถอะ คุณทำได้ เพราะคนสำเร็จทุกคนก็เริ่มจากวันที่เหมือนคุณวันนี้ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ